บูมมึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูโดยที่มึงใช้รถพยาบาลดิ
อ๋อ
โอ
ได้
้
เออ
ได้ได้ได้
มา มา
ได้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 เลย
เลยได้เลย
อยากลองอยากลอง
อยากยืนดูขอยืนดู
อยากลอง
ม
หน่อย
ขอยืนดูหน่อยละกัน
า
ได้เลยได้เลย
ไอ้เคียนี่เกะกะไอ้เคียรถนี่เกะกะไอ้สัตว์
ขอยืนดูเฉยๆยืนดู
ไป ไปกูเดี๋ยวกูขุดเพื่อเป็นโชคลาภก่อน อืม พร้อมหรือยัง
เยันแม่กูเกือบตาย มีความสุขมาก
ไอ้นี่ยังไม่หยุดอีก
เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Dota ทู นะครับหลายคนนี่อาจจะไม่ชินนะครับว่าเฮ้ยเล่นเกมอะไรกันอยู่ก็สำหรับวันนี้ครับเราอยู่ใน
Yes
Dota ทู นะครับโหมด mod นั่นเองนะครับกับโหมดอนิเมะเว้ย Dota Anime
ใช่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  ใช่ มีความสุขพร้อมแค่ทุกวันเลยเกมเหี้ยเนี่ยอย่าแค่ทุกวันเลย
ไม่เสียไม่เสียใจแล้วที่
เอ้ย
ขัดเกลามาทุกวันเนี่ย
ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบบกูผมมันไม่เคยเล่นเลยเว้ยแต่ไอ้พวกสามอีกสามคนเนี่ยก็คือไอ้เมเกตไอ้พีแล้วก็ไอ้บูมเนี่ยมันเล่นจนเชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าวันนี้คือมันจะลากผมมาเล่นให้ได้ผมว่าเออโอเครวมตัวมาก็ได้เข้าใจป่ะ
ไม่เป็นไรพี่ถ้ามึงมึงขอแค่วีปอะเข้าใจไหม
เฮ้ยด่าเหรอ
ไม่ได้ด่าแต่ถ้าหัวใจเออถ้าหัวใจมึงมีอนิเมะมึงก็เก่งหมดอะ
เฮ้ยไม่ด่า
อ๋อต้องเป็นหัวใจอนิเมะด้วยป่ะ
เออมึงต้องเลือกตัวที่มึงรู้จักเว้ยไม่ใช่ตัวที่มันเก่งแต่เป็นตัวที่มึงรู้จักเข้าใจป่ะ
โอเคต้องเป็นตัวที่กูรู้จักนะ
เออ ใจมันถึงจะเก่งด้วยโอเคนะกดไปนะพร้อมนะ
เออพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วกดไปเลยมี
โอ
โอ้้
เอาสักสิบ part ไหม
โอ้เราต้องเป็นวีฟขนาดไหนวะไอ้เหี้ยมีรถ
สิบบาท
มีรถด้วยเหรอ
มีเออีแปดหกอะเจม
โอ้โห โอเคก็คือตรงนี้จะเป็นล็อบบี้โง่ๆใช่ไหมเรียกตัวละครถูกไหม
ใช่โอ้ตัวตัวขวานั่นคิวละคิว
ใช่ใช่
โอ้มือคือโซลุด้วยเหรอ
โอ้ ไอ้ยมีกัสด้วยกัสมีกัสด้วยนั่นน่ะ
โอ้โห
มีจะ
เฮ้ยไซตามะโอ้โหไซตามะ
มีจะตาพระนำแอบอยู่ตรงพุ่มไม้
เฮ้ยกูกูเป็นโจโจ้แฟนว่ะโจโจ้แฟนเหรอ
ไอ้กูเป็น กูเป็นนี่
โอ้ผมเป็นนักเฟล็ก
กูเป็นไอ
กูเป็น
กูสอง
กูเป็น
กูเป็น
คนนี้
ไอเก่าเนี่ยนะไอ้เหี้ยที่มันทำหน้าเซ็กซี่
กูเป็น กูเป็นตัวตลกดีกว่า ไอ้ตัวตลก
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้ ยี่สิบเคไปมา
โอ
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดอ๋อเนี่ยรถ
้
โอ้มีโอ้จิโอโน่
โอ้
มีกร
เฮ้ย
ยังมีทนายด้วยเหรอ
ก่อนหัวยาวมากทั้งหมดเนี่ย
เฮ้ยมันมีเคซี่ไดมอนด์คือเอาสแตนมาเล่นก็ได้เหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ใช่
โอ
ใช่
้ลูฟี
อืมขับรถ
่
โอ้ยบูมได้ดิเป็นด้วย
เฮ้ย โห
โอ้
มันจะเป็นอะไรไม่ได้วะนอกจาก คิริโตะ เฮ้ยทำไมไม่
โอเคแย่ละบูม
ไม่ได้เหรอต้องจ่าย
ไอ้มึงเป็น
แย่ละ
ตังค์เหรอ
มึงเป็นคิกิโตะล่าง จี จี โอ ได้ไว้ด้านล่างเลยเห็นป่ะข้างล่างคิซารุอ่ะนั่นคือล่าง จี จี โอ เลยนะไม่ใจซื้อดีมา
ไหนวะข้างล่างคิสรุ
ยังไงเห็นป่ะด้านล่างคิริโตะเลย
เจมส์กำลังโดนหลอกเจมส์
อ๋อเนี่ย จีทีโอ เนี่ยเหรอมึงมันหลอกกูเหรอ
เออ
อย่าไปเชื่อมัน
ระวังโดนแรนดอมนะ
ไม่หลอก
โอ้มีท่านไออูโกด้วยอย่างนั้นเลย
ไอ้ซื้อไม่ควร
เฮ้ยทำไมทุกคนมันขำว่าแสดงมันกาก
กูจะรักแล้ว
สำลักน้
แล้ว และไอตัวที่มีสีทองนี่คืออะไรต้องเติมเงินเหรอ
เฮ้ยใช่เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ยกูได้ละตึกโตะตึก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 
ผมเล่นอะไรอ่ะ
ไอ้แม่ เจอไอ้เหี้ยอิจิโกะกูไอ้สัตว์
บีดเหรออ๋อยูโก
กูเปิดเพลง I feel like number one ละ
กูมีตัวไหนที่แบบกูรู้จักมั้ยวะเนี่ยเซนิสึอย่างนั้นเหรอ
ทุกคนโถ
เป็นสาย
มัน
<laughs> แต่มันเป็นสายอิน บ้า
อุ้ยมัน มีแต่ตัว meta ทั้งนั้น
กูกู
มีแต่ตัว meta ทั้งนั้น
นี่ไอสัตว์รุ่นที่ห้า เข้ามา
ำโอ้
มึงจะโดนบทขยี้เลยเจมส์ตอนเนี้ย
จริงเหรอเฮ้ย
มีแต่ตัว meta ทั้งนั้นแหละ
กูมาแล้ว
สามตัวนะ
พวกพวกมึงพวกมึงใจเย็นๆนะพวกมึงใจเย็น
ไม่ ไม่เย็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ได้
ๆไอสัตว์ มึง
If you wanna see some action
ไอ้เหี้ย ใจเย็นนะมึงอย่าเพิ่งแบบเข้าไปบวกกันนะกูขอเวลากูขอเวลาก่อนกูขอเวลาเรียนรู้โอเคปะ
โอเค โอเค
มีอะไรแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
มึงเล่นตัวอะไรอะเจมส์
ไม่รู้ผม ผมเป็นโกน
กูเล่นในนี้ไง นานารุโตะ
เดินไล่ตี
ไอ้มึง ไอ้เหี้ยบูม บูมเล่นตัวไหนอ่ะ พี่พี่ขอหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยนี่ได้ป่ะเหี้ยกัดเนี่ยให้มึงมาดิ
นี่ไง
พี่บูมเขาตึกตึกโต๊ะอยู่ตอนนี้
มึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิ
ตึกตึกตึง
มึงมานี่ดิ
ตึกตึกตึงตึง
ตีลังกาแม่ไงไอ้สัส ตัวไหนตัวจริง
อืมตัวนี้ตัวจริงตัวนี้ตัวจริง
โอ้โหมีหมุนอ่ะ
Coming through
แปลงร่าง งงเลยดิสัตว์
Wanna see some action
ออกสูง
โอ้โหเราเหี้ย โดนโดน
ไปไหน
จะสุกขึ้นถู
เฮ้ยอย่างเขาเหี้ย ราชาน้ำเจ้าบูม
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบแปดเบอร์
เฮ้ยทำไมแบบแผนที่ต้องการมันมืดจังวะ
วอร์ดดิ
วอด พวกมึงทำอะไรกันนะ
ใจต้องวอร์ด
<laughs> ยืนนะเวล
อินเดเวล
ไอ้ตรงกลางนี่คืออะไรอ๋อบูมบ็อก เก็บ
Now you feel like number one
เฮ้ยมันมันช้าแล้วมันเก่งปะ
จังเกนปง
ต้องร้องของนี้ต้องร้อง
<laughs> คนเบาเลยเวลน้อยอยู่
ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยตัวไป โอ้ยเหี้ยได้รอลาดกูรู้
เช็คบาย
ถึงถึง ฟันคอ
เด็ก
<laughs> ปันโด
คอ
ดู
ฟันคอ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 
กูวิ่งเร็วมาก
อย่าสกอขึ้นทุก
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ท้าวายุ
สาวจุ
ไอ้
โอ้
ขอทีหนึ่ง
โอลา
โอ้
เฮ้ยดับเบิล
เฮ้ยทำไมมันตังเยอะจังเลยอะ
โมมันนี่
ทำไมเหมือนไอ้เหี้ยพีมันเห็นกูเลยวะ
กูเห็นมึง
โอ้
เฮ้ย เหี้ยนี่
Go
Go
ชาร์จ
ชาร์จอะไร
เอ้ามันขัดขวางอาชาร์จเนี่ย
ไอ้บุลี่บุลี่เจมส์เนี่ย
อืมเก็บแอบเก็บ
เฮียกูรู้ละกูต้องทำร้ายเฮียกร
มึงระวังถึงทืนไอ้ไปเกตชาร์จเด่นดิ
มึงมามึงมามึงเข้ามา
ไปไปแล้ว
ไอ้เหี้ยคนเหี้ย
แคนเซิลชาร์จ
ถึงทืน
ตัวไหนตัวจริง
ไม่รู้เลย มึงเก่งจริงมึงเข้ามาดิ
ไม่ไม่เก่ง
ต้องรอป่ะ
โอ้เจมเวอร์เกินแรงเกิน
กระจอกว่ะ มึงแพ้กูละไอ้เหี้ยกัดไอ้สัตว์มึงได้แค่ปราบปีศาจโง่ๆกับไอ้เหี้ยกีฟีของมึงอะ
กัสเบลกัสเบลเทอร์โบ มันเป็นที่หนึ่งซาเกล เตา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 
ไอ้เหี้ยไปเก่งกูรู้มึงไม่กล้าทำกูหรอกเฮ้ยตายเลย
โอ้
บูลลี่
ตัวกำลังอ่อนแออยู่
เจมแน่จริงหนึ่งหนึ่งดิอย่าขยับไปไหนอยู่ตรงนั้นแหละ แน่จริงอยู่นิ่งๆแบบ
แน่จริงก็อย่าหลบสิกิเลน
โอ้ โหเอาเรื่องที่นี่เอาเรื่อง
อย่าหลบ อย่าหลบอย่าหลบเจ้านี่สิกิเลน
อืม
อืม
แน่จริงเข้ามาดิ
กิเลน
หกสูงหกสูงไอ้สัตว์ หกสูง
อุ้ย เกมจะช่วยไหม
เสร็จกูเลยเจม
ไอ้ควาย โอ้ยพวกมึงเล่นกันอย่างนี้เหรอวะไอ้สัตว์
แอสซินยมทูตแอสซิน
พวกมึงเล่นกันได้แค่นี้เองเหรอที่แบบลอยความ
ใช่กูเล่นกันอย่างนี้แหละ
ความเพียรแล้วก็เข้ามาสังหารแบบลูกไม่ใช่ลูกผู้ชายอ่ะ
ยมทูตแอสซินไงเจม
ไม่มีใครเป็นผู้ชายแล้วเกม
โอ้เชี่ยเลย
อะไร
ภูมิกูหมั่นไส้เยี่ยผีจัดเลย
มันออกสูงเกิน
เออ
มันก็หกต่ำดูปะ
อะไร
ต้นไม้ ชาร์จรอหมายัดแม่
โอ้ย
ตีเนี่ยตี กูมีหลายตีนไอ้โง
โอ้
ถ้าเลื่อดเย็นที่สุด
ตอนนี้กูกูเก่งเลยใช่ไหม
เขาเก่งอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
รุม
มันเก่งยังวะ
เขาเก่งแล้วระวัง
เฮ้ยมันเก่งแล้วมันที่หนึ่งแล้วอ่ะ
ว้าว no
กูเก่งแล้ว
แย่ละ
ออกไหม
กำลังชาร์จอยู่
โอ้โห กูตัวกูโคตรโหดเลยเชี่ย
จริงเปล่า
อีกกระเป๋า
เอ้ยบูม
ว่า
บูมอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลางมาเด็ ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นบูมเลยบูมอยู่ไหน
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง อืม
แย่แล้ว
กระจอก
ลุมอย่างนั้นเหรอ
พวกกระจอกพวกกระจอกพวกกระจอก
ลุมอย่างนั้นเหรอ
กระจอกมึงอะ
โอ้
โดนสับอยู่
มานี่เดี๋ยวนี
ไม่ไหวแล้
้
ตีไม่หมดทุกตัวนี่เลย
อุ้ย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 
อย่าทำมา
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โห
อุ้ยคนตัวยัง
สุดสุดมามาหาแม่
แล้วที่หาแม่ง ที่หาแม่ง ไอ้เหี้ย
ไล่ตบไล่ตบ
ไอ้ควายมึงเป็นโคตรควายเลยอ่ะ
อุ้ยไว้แบ็คเลย
หัวล้อหัวล้อ หัวล้อหัวล้อ
อืม
เฮ้ย แล้วตานี้กูต้องเล่นยังไงเนี่ย
เฮียกูทีโพส
Will at last
ไอ้เหี้ยกูเป็นเซนิสึแป๊บหนึ่งอีฟ
ทนทนายมาแล้ว
กูขออีฟก่อน
กูจะบอกว่าตัวมึงมีท่าขี้ขาดด้วยนะ
มีท่าขี้ขาดด้วยเหรอ
วิ่งหนีเลย
เอออะไรเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ
Do I choose this path, or does it choose
ก็ไปอ่านเลย
กูก็เล่นไม่เป็นอะตัวมึงเล่นยาก
จริงเหรอ
ไม่ชอบเลย
เซนิสึมีปานหลับใช่ปะ ฮึบ
ปานหลับ
โอ้
วัด
ไป
ว้า
ไปไฟฟ้าไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสกิล
ปานหลับ
skill level หนึ่ง
สตาร์เบอร์สตีมต่างหากแล้ว
ออกไปไกลเลยเหี้ยบู โตมันก็ออกไปไกลเลย
เฮ้ย
ให้ผมเป็นเพียงแค่ทนายความที่เดินผ่านมา
ยี่น่ะพ่อ
Objection
เฉยเฉยเฉย
Could it be a
สับ
โอ้ยทนายต่อยคนไม่ได้มันผิดกฎหมาย ผมต่อยคนเกินสองครั้งผมตายเองเลย
นี่อะไรวะ นี่คือ
ตัวปลอม
ร่างปลอมเหรอ
เดี๋ยวมาลง
โอ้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 
You
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
played your part?
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวโกคูไงเจม
ตัวโกคูไงเจม
Yes.
ปานอัศนี
จริง
ดาบมึงก็ไม่คมหรอก
ลองดูได้มาตรงกลางมา
ต้องยอม
Procession.
เอาจริงดิ
จะตาม
ถึงถึงตายเลยนะพี่พี่โต
เฉยเฉย มีแล้วไง
ฮ่าโก
แล้วไงอีก ก็ทำอะไรไม่ได้ปะวะ
In preparation.
ก็แค่ออกของ damage ไปเยอะกว่านี้ก็ได้ไง
ไอสัตว์มันไล่อยู่คนเดียวยัดแม่
Never.
อะไรของพวกมึงเนี่ย
Other options are mere illusion.
เฮ้ยเขาจะไปยิงในบ้านเลย
มาพวกเหรอ
โอ้โอ้โอ้ตะคอศูนย์
วืดอ่ะ
แล้วมึง
แล้วแล้วมันวิ่งหนีเองทำไมอ่ะ
โอ้อาชีพเลยคือกี้
เกม ได้กูให้ของ
เป็นนี้ยังไงนะ
โอ้
เฮ้ยอุ้ยมันทนได้
โอ้
เฮ้ยตัดตัดคออสูร
เอาหลับหลับเล่นแม่ตายคาหลับเลยควายเอ้ย
ตื้อดื้อ ดื้อดื้อ
Each step taken.
เรายืนเก็บไว้ก่อนไหม
ใส่ใส่คดีความ
ปัดไส้ว่ะ
โอ้ย
อืม
เฮ้ย
Five stars
ตัดคอโอ้
อุ้ย
โอ้ได้เวลาละช็อต
เฮียร่างทองกูไม่มีวันตาย
เฮ้ย บอกไม่เป็นเป็ดพอง
You could merely hope to amount even to
กู กากยังเลยวะ
คือตัวไอพีมันหายตัวได้อย่างนั้นเหรอ อื
nothing comes.
อ ตายอย่าพี
ทำอะไร
กูเป็นคิริโตะกูต้องออกดาบอาสึนะและคิริโตะ
I must be attentive.
คิริโตะ
ใส่ใส่คดีความ
ไอสัตว์ แม่นี่มึงบินไปไหนก็ได้หาพ่อเออนั่นแหละมึงควรตาย
ใส่คดีความ
นั่นแหละมึงควรตาย
ใส่คดีความ
แล้วยังไง
ใส่กันดีความต่อ
ใส่คดีความ
แล้วยังไง
ใส่กันดีความใส่กันดีความ
เริ่มไม่ค่อย
พิพากษาโอ้ไม่ตาย
พิพากษาจับเข้าคุกไอ้ยังไม่ตาย
ไม่ตายใส่คดีความ เพิ่ม
Call it a premonition.
ใส่ไหมใส่ไหม
ใส่ใส่ไม่ได้นึงขอหาหลักฐานก่อน
ไอ้เหี้ยโคตรควาย
Oh no
ชาร์จ
ใส่วีบใส่
มันหลับมันหลับ
หลับ
วีบไง
โอ
แม่โอ้โห
้
ใส่คดีวีบ
ใส่คดีวี
กันรีวิว
แม่
ส่งวีบขึ้นศาล
This
ส่ง วิ
is not simple,
ส่งวิกันซะ
but the work
ส่งวิ่งขึ้นศาลพ่อ
seems promise. It was always so.
ล้างปลอม ทนายต่อย
อืม
โดโดชาดาเกโต
กูหลับ
โตโตเนโกโดกะอา
True
เสร็จจะสื่อขึ้นศาล
การนี้เยอะเยอะเลยว่าใจเย็นหนึ่งโลนะ
โอ้ย
The universe reminds me of my
ระเบิด
ที่โลฮิ
Do you think I've not seen this?
เสร็จ สื่ออยู่ตรงกลาง
กูเห็นทั้งหมดแล้ว
I am under attack.
อืมสับยู่
The true danger.
โอ้เชี่ย ถ้า
มัน
โอ
ถ้าถ้า
ไส้มันอะ
้
สมมติเราเรารวมไอ้บูมเราจะชนะป่าวะ
Bomb has been planted
No longer hidden.
เรารวมไอ้บูมเราชนะป่าวะ
เออ
Go
แล้วมึงเห็นกูได้ยังไงอะ โอเค
เลเวลอัพปุ่นอ่ะ
ฮึบ
รอบนี้พวกมึงตายแน่ของกู
ฮึบ
Each step taken.
โคตรแรง
พี่พูดอย่างนี้เมื่อกี้เราเลย
เหี้ยกูเห็นในยบูมมี
Manual relocation.
double ทดสอบ damage
In preparation.
เฮ้ย
หลับ เฮ้ยหลับชาร์จมาชาร์จมาชาร์จ
<laughs>
โอ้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 
I should.
รถชนทนายตาย
ทำอะไรทำอะไรทำนี่อะไร
แล้วจนทนายตายหาไปแล้ว
รถชนทนายตาย
เกตจะอยากตายแล้วเก
ขึ้นศาล
The mortal way.
อืม
โอ้
โอ้หลบได้เนี่ย กูออกแล้วเหี้ย โอ้ยกูสู้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยจะมากดใส่กูกดวิ่งหนีกดออกก็เหี้ย
โคตรกาก